สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนวันเสาร์ตอนสองทุ่มนะคะ พอดีอินอยากกินบักม่วงก็เลยขับรถไปร้านข้างๆบ้านเนาะค่ะ ก็ไปเจอดอกไม้นะคะใกล้วันอีสเตอร์นะคะ หรือภาษานอร์เวย์จะเรียกว่า påske นะคะ เขาก็จะจัดดอกไม้เป็นสีเหลืองตกแต่งซื้อมาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ มีหลายๆชนิดค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็มาเบิ่งบักม่วงเนาะค่ะ ร้านนี่จัดของได้แบบงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก นี่ร้านนี่ อินกับทักมานะคะ ก็จะมาไปซื้ออะโวคาโดนะคะ แล้วก็มะม่วง แล้วก็จะเดินพาเดิน ร้านนี้มีของเขานำค่ะ มีของแบบเอเชียเฮานิดนึง ตะไคร้ก็มีค่ะ แล้วก็อินก็ไปเจอ อะไรเอ่ยรู้ไหม ส้มโอนะคะ นี่เห็นบ่พอละนี่มีแคนตาลูป มีแตงโมนำค่ะ แต่แตงโมอินบ่ได้ซื้อเพราะซื้อมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็มาเจออะไรผลไม้เยอะมากร้านนี้ นั่นมะละกอก็มีค่ะ แล้วก็ส้มโอของเรานี่เอง อินก็จะเอามาลูกหนึ่งนะคะ ว่ามันหวานไหมอยากลอง ดูว่ามันจะอร่อยเหมือน เหมือนบ้านเราไหมเอ่ยอย่างนี้ก็ซื้อนะคะ นี่ จะเอาสตรอเบอรี่แพ็คหนึ่งค่ะ ส่วนพ่อบ้านก็จะชอบกินบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็น้ำเขียวๆข้างบนค่ะ ร้านนี้ก็จะมีผักออร์แกนิก ผลไม้ออร์แกนิกด้วยนะคะ อินกับพ่อบ้านก็จะชอบมาซื้อพวกผักออร์แกนิกนะคะ วันนี้อินก็จะลองอะโวคาโด ผักของออร์แกนิกด้วยค่ะ ว่ารสชาติจะซื้อไปสองอันนะคะ อันหนึ่งไม่ใช่ผักออร์แกนิก ส่วนอันหนึ่งจะเป็นออร์แกนิก จะเปรียบเทียบความรสชาติของผักนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ราคาก็จะสูงกว่ากัน เยอะมากเลยนะคะ ผักออร์แกนิก มีถั่วงอกของเราด้วย ถั่วงอกออร์แกนิกนะคะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นผักออร์แกนิกนะคะ ที่อินไทย นี่เห็นไหมคะ สดๆทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้ก็จะมาจ่ายเองนะคะ จ่ายแบบไม่มีแคชเชียร์หรือคนอันนั้นนะ อันนี้ก็จะมาของมาใส่เครื่องนะคะ ก็จะเริ่มติดเลยค่ะ ทุกอย่างเขาจะมีรหัสของเขาอยู่นะคะ ส่วนผักหรือผลไม้ที่ไม่มีรหัสก็จะเข้าไปกดตรงหน้าจอเองนะคะว่าอันนี้คืออะไรกิโลเท่าไหร่ค่ะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวนี้เจ้าจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ แต่ก่อนก็จะมีพนักงานเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้ลดพนักงานลงแล้วค่ะ นี่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเองนะคะ นี่อินก็ทำคนเดียวงึบงับงึบงับอยู่ค่ะ อันนี้ก็ใส่ของเราไปด้วยนะคะ มันก็จะเป็นอันนี้ก็คือผักโหมสปินัท ก็ซื้อไปแล้วก็พริกหยวกค่ะ ที่ยินซื้อนะคะ อันนี้ชอบกินค่ะ กินเหมือนผลไม้เลยค่ะ มันจะหวานนะคะ ไม่เผ็ด นี่ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้จะมาบอกนะคะ ไม่ใช่มามาทำให้ดูนะคะ นี่มะม่วง อันนี้เขาติดสติกเกอร์จะมีสองอันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากด อินก็จะกดนี่ถุงอันนึง ถุงราคาสามคนนะคะ ต่อถุงหิ้วอันนึง แล้วก็กดไป แล้วก็จะมากดเงินนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่ถุงนะคะ เราจะรอเอาบิลนะคะ เพื่อไปสแกนทางออกค่ะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ออกไม่ได้นะคะ ปี๊ด เปิดแล้วค่ะ ง่ายๆ